บักเมาจังสีนะคะตะลิ่งปิงจังสีเนาะค่ะพี่น้อง กล้วยกับปลูกคือกันพี่น้องจ้านี่ กล้วยกับกล้วยกับปลูกนะคะนะนี่ค่ะ บรรยากาศว่านานก็ได้กินหมากนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยให้ตะลิ่งปิงแล้วนะจ้านี่ค่ะ คลิปนี้ก็เมื่อใส่ปุ๋ยมะละกอ อันนี้ต้นมะเม่าก็ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะนี่พี่น้องพรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พรวนดินเสร็จแล้วอันนั้น กำลังพรวนนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้ต้นมะคุ้งนะคะหรือต้นมะละกอพี่น้องจ้านี่ค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอเนาะค่ะอันนี้พรวนดินใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้ต้นมะคุ้งนะคะหรือต้นมะละกอพี่น้องจ้านี่ค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอเนาะค่ะอันนี้พรวนดินใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้ต้นมะคุ้งนะคะหรือต้นมะละกอพี่น้องจ้านี่ค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอเนาะค่ะอันนี้พรวนดินเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะกำลังพรวนดินนะคะ กำลังพรวนดิน อันนี้อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วอันนี้ต้นมะละกอต้นนี้กะพรวนแล้วแล้วค่ะพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้ก็พรวนดินเสร็จแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะเพิ่งก็สิได้กินปุ๋ยพี่น้องจ้านี่ อันนี้ก็ต้นดอกแคเนาะค่ะต้นแค ต้นแคบ้านนะคะพี่น้อง บ่นานก็ได้กินหมากแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยให้ตะลิ่งปิงแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็เมื่อ กำลังปลูกแล้วค่ะกำลังปลูก ฟ้ากับห้องหุ่มหุ่มอยู่พี่น้องจ้ะ อันนั้นต้นกำลังพรวนดินอยู่นั่นคือต้นนั่นใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้ต้นมะคุ้งนะคะหรือต้นมะละกอพี่น้องจ้านี่ค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอเนาะค่ะอันนี้พรวนดิน นะคะ นี่อันนี้ก็ต้นนึงนะคะอันนี้ก็นี่ค่ะมีประโยชน์นะคะนี่เนาะ อันนี้ต้นนึง โอ้ยฝ่าห้องหึมๆเลยน้ำค่ะพี่น้องจ้านี่ พรวนดินเนาะค่ะ ปลูกผักไว้กินจังว่าได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะมะละกอบักคุ้งนี่แหละค่ะว่าง่ายๆโหลดเนาะ ว่าง่ายๆโหลดเนาะค่ะบักคุ้ง นี่จ้ะ ต้นตะลิงปิงนะคะต้นตะลิงปิงพี่น้องจ้า บ้านนั้นนู่นนี่มากินสมแล้วค่ะจะปลูกแต่แนวสมๆไปกินได้ อันนู่นนี่ปลูกไว้หน้าบ้านกับข้าวเต็มต้น เจ้าของบ้านก็บ่ค่อยกินนะคะเอิญพี่เอิญน้องมาไปกินเนี่ยค่ะ อันนี้อินทผลัมกับองอยู่พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็มะละกอเนาะค่ะพี่น้องนี่ เอาปุ๋ยใส่ลงไปนะพี่น้องเอาปุ๋ยห้อยน้ำมัน น้ำเหงาน้ำหากเพิ่นเนาะค่ะบ่นานก็ได้กินหมากแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยให้ตะลิ่งปิงแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็เมื่อปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินฝนตกดีพี่น้องจ้า นะคะ เหมานะปลูกใส่กันเนาะพี่น้องจ้านี่ค่ะ นี่กับมะเขือกำลังกำลังมีดอกเนาะค่ะมะเขือกำลังมีดอก อันนี้ก็มะละกอพี่น้องจ้าใส่ปุ๋ยมะละกอ อันนี้ต้นมะเม่าก็ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะนี่พี่น้องพรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พรวนดินเสร็จแล้วอันนั้น กำลังพรวนนะคะกำลังพรวนดิน อันนี้อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วอันนี้ต้นมะละกอต้นนี้กะพรวนแล้วแล้วค่ะพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้ก็พรวนดินเสร็จแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินฝนตกดีพี่น้องจ้า นะคะ เนาะ นี่ค่ะเพื่อจะได้กินปุ๋ยพี่น้องจ้านี่ อันนี้ก็ต้นดอกแคเนาะค่ะต้นแค ต้นแคบ้านนะคะพี่น้อง กำลังพรวนดินนะคะ กลางมาไกลๆเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นตะลิงปิงพี่น้องจ้านะคะ เอาปุ๋ยใส่ตะลิงปิงนะคะตะลิงปิงปลูกกำลังพรวนดินนะคะ กลางมาไกลๆเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นตะลิงปิงพี่น้องจ้านะคะ เอาปุ๋ยใส่ตะลิงปิงนะคะตะลิงปิงปลูกใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ ก็มีมะเขือน้ำเนาะอันต้นนี้มีมะเขือใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้ต้นมะคุ้งนะคะหรือต้นมะละกอพี่น้องจ้านี่ค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอเนาะค่ะอันนี้พรวนดิน อันนู้นนี่ปลูกไว้หน้าบ้านกับข้าวเต็มต้น เจ้าของบ้านก็บ่ค่อยกินนะคะเอิญพี่เอิญน้องมาไปกินเนี่ยค่ะ อันนี้อินทผลัมกับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ ก็มีมะเขือน้ำเนาะอันต้นนี้มีมะเขือ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินฝนตกดีพี่น้องจ้า นะคะ ค่ะแต่ว่าบ้านนู้นนี่มักปลูกซื่อๆเนาะพี่น้องจ้า อัน งาม อีกจักน้อยกะขาวเต็มต้นนะคะดอกแค่แล้วค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะกำลังพรวนดินนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะใส่ปุ๋ย นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะใส่ปุ๋ยพี่น้องค่ะ ดีค่ะชาวสวนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านกะ พรวนดินค่ะพรวนดินใส่ปุ๋ยอยู่พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็มะละกอเนาะค่ะพี่น้องนี่ เอาปุ๋ยใส่ลงไปนะพี่น้องเอาปุ๋ยห้อยน้ำมัน น้ำเหงาน้ำหากเพิ่นเนาะค่ะเหมานะปลูกใส่กันเนาะพี่น้องจ้ะนี่ค่ะ นี่กับมะเขือกำลังกำลังมีดอกเนาะค่ะมะเขือกำลังมีดอก อันนี้ก็มะละกอพี่น้องจ้ะ ต้นตะลิงปิงนะคะต้นตะลิงปิงพี่น้องจ้า บ้านนั้นนู่นนี่มากินสมนะคะจะปลูกแต่แนวสมๆไปกินนะพี่น้องค่ะ ดีค่ะชาวสวนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านกะ พรวนดินค่ะพรวนดินใส่ปุ๋ย กำลังปลูกเนาะค่ะกำลังปลูก ฟ้ากับห้องหุ่มหุ่มอยู่พี่น้องจ้า อันนั้นต้นกำลังพรวนดินอยู่นั่นคือต้นนั่น นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะใส่ปุ๋ยน้องพรวนดินนะคะ วางมาไกลๆเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นตะลิงปิงพี่น้องจ้านี่ค่ะ เอาปุ๋ยใส่ตะลิงปิงนะคะตะลิงปิงปลูกพี่น้องค่ะ ดีค่ะชาวสวนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านกะ พรวนดินค่ะพรวนดินใส่ปุ๋ยบ่นานก็ได้กินหมากแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยให้ตะลิงปิงแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็เมื่อ บักเมาจังสีนะคะตะลิงปิงจังสีเนาะค่ะพี่น้อง กล้วยกับปลูกคือกันพี่น้องจ้านี่ กล้วยกับกล้วยกับปลูกนะคะนะนี่ค่ะ บรรยากาศ บักเมาจังสีนะคะตะลิงปิงจังสีเนาะค่ะพี่น้องกล้วยกับปลูกคือกันพี่น้องจ้านี่ กล้วยกับกล้วยกับปลูกนะคะนะนี่ค่ะ บรรยากาศ กำลังปลูกนะคะกำลังปลูก ฟ้ากับห้องหุ่มหุ่มอยู่พี่น้องจ้า อันนั้นต้นกำลังพรวนดินอยู่นั่นคือต้นนั่นปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินฝนตกดีพี่น้องจ้า นะคะ ใส่ปุ๋ยมะละกอ อันนี้ต้นมะเม่าก็ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะนี่พี่น้องพรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พรวนดินเสร็จแล้วอันนั้น กำลังพรวนนะคะปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินฝนตกดีพี่น้องจ้า นะคะ ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินฝนตกดีพี่น้องจ้า นะคะ กำลังพรวนดินนะคะ วางมาไกลๆเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นตะลิงปิงพี่น้องจ้านะคะ เอาปุ๋ยใส่ตะลิงปิงนะคะตะลิงปิงปลูกนะคะเนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะกำลังพรวนดินนะคะ กำลังปลูกนะคะกำลังปลูก ฟ้ากับห้องหุ่มหุ่มอยู่พี่น้องจ้า อันนั้นต้นกำลังพรวนดินอยู่นั่นคือต้นนั่นอยู่พี่น้องจ้า อันนี้ก็มะละกอเนาะค่ะพี่น้องนี่ เอาปุ๋ยใส่ลงไปนะพี่น้องเอาปุ๋ยห้อยน้ำมัน น้ำเหงาน้ำหากเพิ่นเนาะค่ะใส่ปุ๋ยมะละกอ อันนี้ต้นมะเม่าก็ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะนี่พี่น้องพรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พรวนดินเสร็จแล้วอันนั้น กำลังพรวนนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้ต้นมะคุ้งนะคะหรือต้นมะละกอพี่น้องจ้านี่ค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอเนาะค่ะอันนี้พรวนดินใส่ปุ๋ยมะละกอ อันนี้ต้นมะเม่าก็ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะนี่พี่น้องพรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พรวนดินเสร็จแล้วอันนั้น กำลังพรวนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะใส่ปุ๋ยพี่น้องค่ะ ดีค่ะชาวสวนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านกะ พรวนดินค่ะพรวนดินใส่ปุ๋ยค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพื่อจะได้กินปุ๋ยพี่น้องจ้านี่ อันนี้ก็ต้นดอกแคเนาะค่ะต้นแค ต้นแคบ้านนะคะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแล้วเนาะค่ะ ก็มีบะเขือน้ำเนาะอันต้นนี้มีบะเขือเนาะ นี่ค่ะ เพื่อจะได้กินปุ๋ยพี่น้องจ้านี่ อันนี้ก็ต้นดอกแคเนาะค่ะต้นแค ต้นแคบ้านนะคะพี่น้อง เขือน้ำค่ะพี่น้องจ้านี่ พรวนดินเนาะค่ะ ปลูกผักไว้กินจังว่าได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า